วันนี้เราก็มารับประทานอาหารนายห่านตามสั่งไข่กระทะนะครับ เมนูก็มีอะไรผัดกะเพราเนื้อใบยี่หร่าผัดใบยี่หร่าเนื้อเนื้อสับ
ผัดเนื้อยี่หร่าไข่ดาว
นี่ครับอาจารย์อภิรักษ์นะสุดยอดโค้ชในตำนานนะครับ อันนี้ก็โค้ชหุ่นยนต์นะฮะ นี่ไข่เจียวฟูๆนะครับ
อันนี้มัน
นะพิกัดร้านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ซอยสัมภากร
ซอยสัมภากรนะครับ
อ่าใกล้กับเซเว่น
โอ้โห ใกล้เซเว่น
ใกล้กับเซเว่นที่ใกล้ๆกับโรงเรียน
ที่จะทะลุไปตลาดตาบะขาวอ่า
ตับตาปะขาวอ่านั่นน่ะตลาดหัวรอ
นี่เป็นไงครับรสชาติแซ่บอีหลีตัวโอเคนี่ให้ดูนะฮะไข่ช่ำๆนี่
อร่อยอร่อย ร้านนี้สุดยอดผมกินทุกวันน่ะ
โอ้โหกินทุกวันนะครับ
เมนูเดิมทุกวันแนะนำ
ไม่เคยเปลี่ยนรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหมือนดังรัก
ซิกซีโร่
ภรรยาใช่ไหมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฝากถึงน้องๆเด็กๆนะฮะรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะฮะคนนี้ไม่ต้องมาออดอ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทางจะเปลี่ยนใจ อืมเห็นไหม อันนี้ก็เป็นผัดปลากระพงนะลักษณะแบบสั่งเป็นกับข้าวเขาก็มี
ใช่ กับข้าวกับแกล้มเนี่ยได้เลยนะ
นี่กับข้าวกับแกล้มก็มีนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยก็ชวนกินเหล้าได้
อืม นี่ครับอือเป็นไงครับป๋า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะลองรสชาตินะฮะมีน้ำซุป โอ้โห ฉ่ำเลยเนี่ยให้ดูชัดๆนี่ดูชัดๆใบยี่หร่านะครับไม่ใช่กะเพรานะฮะยี่หร่า
ยี่หร่าแท้
เรียกอย่างหนึ่งก็คือกะเพราควายเนาะ
อืม
แต่มันจะฉุน
ถ้าทางเหนือเขาเรียก จันจ้อ
อ๋อเหรอร้อนแรง แล้วเป็นไงฮะช่วงนี้อำเภอน่านไอจังหวัดน่านบ่อเกลือ
ท่าวังผามั้ง
ฮะ
ท่าวังผา
ไปล่าสุดเมื่อไหร่
ท่าวังผาผมไปเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ ไปมีอะไรที่น่านนะครับมีรีสอร์ทอยู่ที่น่านใช่ไหมฮะ
ไม่มี
อืม
มีบ้าน
อืม โอเคครับแพร่มมากเลยฮะตอนนี้ก็จะกินแล้วฮะ
อืม